สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ แฟนเพลงน้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำ มาพ้อกันอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ สิมาพาพี่น้อง มาปั่นวิวน้องยูกิ ฮักลาหน้าพ่อแลซิงเกิลแรกของน้องยูกิพี่น้องมาเริ่มกันเลยครับ ไปที่ค่ายไหทองคำเรคคอร์ดครับพี่น้อง กดเข้าไป ยูกิเพ็ญผกาไหทองคำ ฮักลาหน้าพ่อแลนะครับ ตอนนี้วันที่6ช่วง ประมาณบ่าย 3 โมงครับ ติด11มาแรงในเมืองไทยครับพี่น้อง 400,000 กว่าวิวแล้ว มาซอยกันครับพ่อแม่พี่น้องครับ คือ มันลงโตครับพ่อแม่พี่น้อง MV น้องยูกิมื้อนี้ คืออลังการอีหลี มันสุดยอด มันลงโต ทุกอย่างพี่น้องแม้กระทั่ง รูปร่างหน้าตานักร้องของน้องยูกิพี่น้อง ตาหักคนตาหักเฮ็ดจังไดก็เป็นตาหัก เสียงกระมวลเสียงมีเสน่ห์นะครับลูกเอื้อนนะวะ ลูกเอื้อน ลูกข้อน้องยูกินี่บ่ธรรมดาพี่น้อง ลูกข้อม่วนอีหลีเป็นนักร้องที่ ลำม่วน เสียงบ่ค่อยหวานปานใดดอกพี่น้อง เสียงห้าวๆน้องยูกิบ่แม่นนักร้องเสียงหวาน เป็นนักร้องเสียง เขาเรียกว่าเสียง มีเอกลักษณ์ เสียงมีลายเส้น เสียง มีเสียงเฉพาะตัว นะครับ ฟัง คือร้องมานี่รู้เลยว่าเสียงน้องยูกิ นะครับ ผมมัก MV ผมมักชุดนี้ของน้องยูกิซิงเกิลนี้ของน้องยูกิผมมักครับ คือมันลงตัวทั้งเบิดเลย นะบ่ว่าสิเป็น นัก น้องยูกิบ่ว่าสิเป็นเสียงร้องเสียงลำ บ่ว่าสิเป็น MV เฮ็ดดีครับพี่น้อง สมเขาเรียกว่าสมฐานะสมมง สมเกียรติของน้องยูกิ สมกับค่ายไหทองคำ ชุดก็มีแต่ทองคำพี่น้องเห็นบ่ ดอกไม้ก็เป็นทองคำ ฉากเนี่ย ประกายทอง สมกับค่ายไหทองคำอีหลี ทุกอย่างมันเลอค่ามันอลังการครับพี่น้อง ผมก็ บ่รู้ว่าสิสรรหาคำใดมาเว้าหรอก นะผมมักน้องยูกิเต้น เต้นเป็นตาฮัก เต้นผมนึกถึงไอ้เซเลอร์มูนพี่น้องเฮ้ยผมมักคักตอนเป็นเด็กน้อย เซเลอร์มูน เนาะการ์ตูนญี่ปุ่น ฮักลาหน้าพ่อแล เป็นเพลงอกหักของสาวชัยภูมิ ลูกพ่อพญาแล ถืกหนุ่มอุดร ถืกหนุ่มอุดรหักอกว่าจั่งซั้นล่ะเนาะ เอ๊ะ อยากรู้คือกันนะ ไผหนุ่มอุดรคนใดน้อมาหักอกสาวชัยภูมิได้ อยากเห็นหน้าอีหลีพี่น้อง ถ้าพี่น้องรู้ก็พี่น้องก็บอกมาแหน่นะ ว่าหนุ่มอุดรคนใดมาหักอกลูกสาวพ่อพญาแล <laughs> เอ้า มันคือเพลงครับพี่น้อง มันคือเพลง มันอาจสิคล้ายๆชีวิตจริงจักหน่อย แต่มันคือเพลงนะพี่น้องเนาะ ฟังให้ม่วน ฟังให้มีความสุข ซอยกันพี่น้อง ซอยให้ได้ล้านวิวไวๆ มื้อนี้ก็วันที่ 2 แล้ว วันที่ 2 นะครับ ออนแอร์ได้ 2 มื้อแล้ว ตอนนี้ก็ 400,000 แล้ว สมมุติถ้ามื้อละแสนเนาะ มื้อละแสน 10 มื้อก็ได้ล้านหนึ่งพี่น้องเนาะ มาสร้างความฝันให้น้องยูกิให้เป็นจริง มาสร้างความฝันให้ค่ายไหทองคำให้เป็นจริงพี่น้อง มาซอยกัน มาซอยกันผลักดัน MV มาซอยกันปั่นวิว ผมสมัคร YouTube Premium พี่น้อง บ่มีโฆษณา ไผอยากปั่นวิวแบบสบายๆ บ่ต้องมีโฆษณาก็ไปสมัคร YouTube Premium พี่น้อง ไปสมัครแบบครอบครัวเด้อครับ 59 บาทนะครับ 59 บาท ได้ห้าหรือ 6 ID 6 ID เนี่ยครับ บ่แพงครับ บ่แพง บ่แพง มาซอยกันปั่นวิวแบบสบาย ฟังแบบม่วนๆ พี่น้อง มาซอยกัน มาซอยปั่นวิวน้องยูกิ มาสร้างความฝันให้น้องยูกิกัน ครับ พี่น้องฮัก พี่น้องแพงน้องยูกิ ก็นี่แหละครับ เข้ามาไหทองคำเรคคอร์ด หาคำว่า ฮักลาหน้าพ่อแลนะครับ แล้วก็กดเลยนะครับ ปั่นวิวให้น้องยูกินะครับ มื้อนี้ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง แล้วก็ไปฟังเพลงกันม่วนๆ ครับ สวัสดีครับ